ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มกลับเข้ามาอีกรอบ ถือเป็นหนึ่งในปัญหาที่วนเป็นวัฏจักร แต่ภัยใกล้ตัวนี้อย่าคิดว่าไม่สำคัญ เพราะฝุ่นพิษขนาดเล็กนี้ก่อให้เกิดอันตรายแก่เราได้ทุกคนที่สัมผัสกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อันตรายจากฝุ่นพิษขนาดเล็ก และต้นกำเนิดเกิดจากอะไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน มองด้วยตาเปล่าไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า เล็กจนขนจมูกของมนุษย์ไม่สามารถกรองฝุ่นชนิดนี้ได้ เมื่อแพร่กระจายเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ เข้าสู่ปอด เข้าสู่กระแสเลือด และเข้าสู่อวัยวะอื่นๆในร่างกาย แหล่งกำเนิดหลักๆของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทยมีหลายกรณี อาทิ การเผาไหม้ของรถยนต์ การก่อสร้าง การเผาในที่โล่งแจ้ง และสภาพความกดอากาศต่ำ ตัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังเป็นพาหะในการรวมสารชนิดอื่นๆเข้ามารวมตัวกัน เช่นแคดเมียม ปรอท โลหะหนัก และสารก่อมะเร็งชนิดอื่นๆ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันในสภาพบรรยากาศ อันตรายสำคัญของ พี เอ็ม สองจุดห้า คืออนุภาคที่เล็กมาก เพียงพอที่จะหายใจเข้าไปสู่ปอด และซึมผ่านผนังปอดเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งมีผลต่อร่างกายทั้งแบบเฉียบพลัน หนึ่งถึงสอง วัน และมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ การไอ จาม เจ็บคอ หรือแม้แต่เกิดเลือดกำเดาไหล หากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าสู่ตา จะทำให้เกิดการเคืองตา ตาแดง และเมื่อโดนเข้าสู่ผิวหนัง ก็ทำให้เกิดผื่นคัน เป็นตุ่มได้ นี่คือผลกระทบโดยตรงของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีต่อปอด และระบบทางเดินหายใจ เมื่อ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าสู่ระบบร่างกายของมนุษย์ ถือว่ามีความอันตรายเป็นอย่างมาก ขณะที่ผลกระทบต่อร่างกายจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบเรื้อรังสะสมอาการระยะยาว คือเส้นเลือดหัวใจตีบตัน ทำให้หัวใจวาย หัวใจเต้นผิดปกติ เส้นเลือดไปเลี้ยงสมองตีบ ทำให้เกิดภาวะอัมพาตหรือเสียชีวิต นอกจากนี้มีผลต่อการเป็นมะเร็งปอด และฝุ่นขนาดเล็กมีสารก่อมะเร็ง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังมีผลกระทบโดยตรง คือผู้ป่วยโรคปอดและโรคหัวใจ และเมื่อได้รับฝุ่นเข้าไปอาจทำให้เกิดอาการกำเริบจนเสียชีวิตได้ ประเทศไทยมักถูกจัดให้อยู่อันดับต้นๆของเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลก โดยการจัดอันดับมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะที่องค์การอนามัยโลกกำหนดให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จัดอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งของสารก่อมะเร็ง ดังนั้นทุกคนจึงควรป้องกันการรับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าสู่ร่างกาย โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงคือผู้สูงวัยอายุมากกว่า หกสิบ ปี เพราะมีความต้านทานต่อโรคน้อย และส่วนใหญ่จะมีโรคประจำตัว รองลงมาคือเด็กอายุต่ำกว่า สิบ ปี เพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อง่าย รวมถึงผู้ป่วยโรคปอดและโรคหัวใจ เมื่อได้รับฝุ่นเข้าไปอาจจะทำให้เกิดอาการกำเริบจนเสียชีวิต แนวทางการป้องกันคือการสวมหน้ากากอนามัย ป้องกันฝุ่นได้ดีที่มีประสิทธิภาพ อาทิหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือหน้ากากอนามัย และหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง เมื่อคุณภาพอากาศอยู่ในระดับอันตรายต่อสุขภาพ นี่คืออันตรายของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ทุกคนต้องหันมาตระหนักและให้ความสำคัญในมาตรการในการป้องกัน